นี่ค่ะเต้มารีวิวห้องพักของเต้ค่ะ มาเข้ามา
นี่คือพระอะไรครับ
พระสาวรี
โอ้ พระศิวลีใช่ไหมครับอันนี้เขาเดินไปทำอะไรครับลูก
เดินถูกลง
โอ้ธุดงค์ใช่ไหมครับคืออะไรครับ
หลวงพ่อ
อ๋อหลวงพ่อโสธรและอันนี้ล่ะครับ
พระสังกัจจาย
ว้าว
องค์นี้
องค์ไหนครับ
เนี่ย
องค์อะไรครับ
พระสังกัจจาย
อ๋อแล้วในมือบูเตอร์ล่ะครับ
พระหลวงปู่ทวด
ว้าวอันนี้ล่ะครับ
พระหลวงปู่ทวด
ว้าวเก่งจังเลย รู้มากกว่าแม่อีก อันนี้คือพระของใครครับลูก
ของเตอร์ครับ
ว้าวเยอะจังเลย
เตอร์จะ
ไหนบูเตอร์
เตอร์ชอบองค์นี้
บูเตอร์หยิบพระพุทธาจารย์โตมาให้แม่ดูหน่อย
อันนี้คือพุทธจารย์โตครับ
โอ้ ครับ
พระแก้วมรกต
ว้าวพระแก้วมรกตเป็นรูปร่างสีเขียวใช่ไหมครับ
ใช่
เอ๊ะทำไมพระศิวลีต้องเดินท่าทางแบบนี้ครับเขาไปไหนครับ
เดินถูก
ไปเดินธุดงค์อะไรครับน่ะ
พระหลวงปู่ทวด
ไหน
เนี่ย
หลวงปู่ทวดจะนั่งลักษณะแบบไหนลูก
อย่างนี้
ไหนลองนั่งให้ดูหน่อย อ่ะลองนั่งให้ดูก่อน
ป๊าป๊านั่ง นี้
อ๋อแล้วอยู่ไหนครับหลวงพ่อพระใส อ๋อพระอะไร
พระพุทธชินราช
โอเค
อัญชลี วันทา อภิวาท จบไปแล้ว วันนี้ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวพระ อีกนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับบูสเตอร์ด้วยนะครับบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ